ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจ ฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รัก เธอ
และเมื่อกี้ก็คือเพลงรักเธอนิรันดร์ใช่ไหมครับประกอบละครเรื่องอะไรครับพี่
รักเธอนิรันดร์ ครับ รอยรักรอยอดีตครับ
รอยรักอะไรดี
ซึ่งมีน้อง น้องกัน เดอะสตาร์มั้ง เออ เขาเอามา cover แล้ว เพราะละครเขา เขากลับมา reproduct กันใหม่
อ๋อ
อ๋อ อืม
แจ๋วเลยคือเพลงนี้จริงๆผมฟังแล้วเหมือนเหมือนแบบยุคย้อนยุคไปยุคนั้นจริงๆนะคือ
อืม
ครับ
ตั้งใจทำให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ก็ตอนนั้นด้วยความที่ละครมันเป็นละคร Period อยู่แล้ว
ครับ
ลูกกรุงสมัยใหม่
ก็เลยใช่ครับก็เลย
อืม
ก็เลยพี่ตู่เป็นพี่ตู่
อืม
ปิติ ลิ้มเจริญ เป็นคนเขียนเพลงนี้ครับก็
อ่า อ่า
ก็ได้โจทย์นั้นมา
อืม
ว่าแต่งเพลงแบบ Period นะเพลงแบบ
อืม
ไทยแบบลูกกรุงโบราณ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม
เออใช่ใช่เป็นลูกกรุงโบราณนะ
ตอน arrange ก็แบบเราจะทำยังไงให้มันดูแบบ
สมัยใหม่ขึ้นมาร่วมสมัย
ใช่ไม่ได้ ใช่ ร่วมสมัยขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมี arrange เป็น sound แบบ
แอปไปทาง
ออกลอย ๆ ออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อยู่ในนั้น อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
พี่ปองนี่ก็ร้องเพลงมาแบบเยอะแยะมากมายเลย
อืมอืม
แล้วเริ่มต้นมาเป็น นักแต่งเพลงได้ยังไง
อืมเอาเป็นแบบเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ยหมาย
ก็
อ่ามาเป็นจริงจัง
ถึงว่ายังไง
ครับก็อย่างที่คุยไปตอนแรก
ได้ยังไง
ก็คือตอนเรา เราเข้ามาอยู่ในแกรมมี่ตอนนั้น ก็คือ เป้าหมายเลยก็คือ มาสูบวิชา
<laughs> ไม่ใช่มาป่วนใช่ไหม
สูบรอบ
มาป่วน
รอบนี้ตั้งใจแล้ว รอบนี้ตั้งใจไม่กล้าป่วนเขาแล้ว
อ่า อ่า
แวมไพร์น้อยนะเนี่ย
มามา โดนกัดมาหรือยัง
ก็ ก็ปี ปีแรก ๆ ปีแรก ๆ ที่เข้ามาอยู่แกรมมี่ ก็คือแน่นอนนะครับ ยังเป็นเด็กอยู่อะ ก็
อ่า
ยัง ยัง ยังไม่ได้แต่งหรอก แต่ก็คือช่วงนั้นก็สิงตัวเลยครับ สิงตัวอยู่ห้องอัดกันเลย ถ้าไม่มีงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
ครับ
เจอ พอเวลาเจอพี่แอมอย่างเงี้ย พี่แอมเสาวลักษณ์ก็แบบเจอกันตามงานอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ถามพี่แอมกันดื้อๆเลย พี่แอม
เมื่อไหร่จะทำแอมดาใหม่
อ่า <laughs> Say yes yes อันนั้นก็เคยถาม
แรงกันไปแรงกันไป
อะไรเงี้ยครับ ก็ถาม ถามทุกคนนะครับที่ที่เรา
อ่าอ่า
เรารู้จักว่าแบบเป็นนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงอะ ก็พี่มีวิธีการแต่งเพลงกันยังไงอะครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ ถามหมดยัน sound engineer ครับ ก็แบบ
อืม
อยาก อยาก mix เป็นอะ อยาก arrange เป็น
อืมอืม อ่าอ่า
อยากแต่งเพลงเป็น เราก็ตะลุย
อ่า
ตะลุยแหลกครับ ก็หลายปีอะครับหลายปีที่อยู่ในนั้น
อืม อืม
แล้วก็แบบ ดูดวิชาอย่างเดียว
อืม
บางทีก็มีบางงานเหมือนกันครับ อย่างแบบช่วงที่แบบฝึก ฝึกทำ live sound engineer อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ ตอนเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ต ก็เป็นศิลปินใช่ไหม ตอน sound check ก็เป็นศิลปิน
อ่าอ่า
ครับ
แต่พอเล่นเสร็จปุ๊บลงมา
ไปดูเขาทำงาน
เป็นลูกกระจ๊อกของ sound engi- พี่ sound engineer ที่มาทำให้เราครับ แบกของ
อ๋อ
ช่วยแกกลับบ้านแลกวิชา
อ่าอ่าอ่าแลกกันแลกกันอ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทางแกรมมี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราคิดไม่ดีเข้าไปเนี่ย
<laughs> ก็ไม่เชิง
อย่าเล่นอย่าเล่นล้อเล่น
<laughs> ก็ ก็พอ พอรู้สึกว่าเริ่มคล่องแล้วเริ่มเริ่มเรียนรู้ได้ประมาณนึง
อืมอืม
เราก็เริ่ม
น่ะ
เริ่มแต่งเพลงแล้ว คราวนี้ก็เริ่มทำเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยก็เสนอ
อ่าอ่า อืมอืม
เสนอไปเรื่อยๆ ก็ตามสูตรครับแรกๆ
อืม ครับ
ต้องไม่ผ่านเลย
อ่าต้องไม่ผ่านอ่า
ไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านเลยไปเรื่อยๆ จน อา มีอยู่ จนมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เริ่มแบบ เฮ้ย มีคนเขามาจ้างเราทำเพลงประกอบโฆษณา
อ่า
ทำนู่นทำนี่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เริ่มมีคน
เห็น
จ้างเราจริงจังแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เฮ้ย เริ่ม พอ พอมีงานแรกปุ๊บ มันก็เลยเริ่มรันมาเรื่อย ๆ ก็อย่างพี่โอ๋
อืม
ดูบาดู พี่โอ๋ ซีเปียเนี่ยครับ
อืมอืม
อืมพี่โอซีเปีย
ก็เลยเริ่ม
อ๋อ
ปองเอา อะ พี่มีเพลงเนี้ย ปองเอาไปคุมร้องตัวเองเลย Edit มาให้ด้วย Mix มาให้ด้วยนะ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มได้งานอะไรทำนองเนี้ย
อืม
ก็เริ่มได้มาเรื่อย ๆเรื่อยๆ
อืม
เรื่อย
เรื่อยๆก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นประสบการณ์ไปเรื่อยๆเก็บสแปร์ไปเรื่อย
ๆใช่ครับ ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังต้องฝึก อยู่
พี่โอพูดถึงพี่โอนิดนึงก็คือแกแรงมากนะสมัยก่อนเนี้ย
ๆใช่
โอ้ สุด ๆ <chuckles>
ไม่ไม่น่าเชื่อว่าพอมาออกวงดูบดูแล้วแบบว่าแบบภาพเปลี่ยน
ใช่ครับ จริง ๆ เหมือนจริง ๆ คือพี่โอ๋เขาก็ เขาทำได้หลายอย่างแหละ แต่ว่าตอนในใน
ครับเพราะเป็นแฟนเพลงซีเปียแล้วสมัยก่อนอะ
ใช่ แต่ยุคนู้นไม่มีใครรู้
<laughs>
<laughs> โคตรแรง
ไงไม่มีใครรู้ว่า ว่าแกทำได้หลายอย่างอะครับ เพราะว่าแก present มาแบบ
ครับ
มาถึงก็แบบ
เกเรเด็กคุณรู้ด้วยป่ะ
พี่โอ๋เขารุ่นดนตรีครับ ก็เป็น เป็นรุ่นเดียวกับพี่แน่น สราวุธ เลิศปัญญานุช ที่เป็นคนทำเพลงแตน แทนใจ
อ๋อแสดงว่าตอนเรียนนี่อาจจะชอบ paint สีน้ำเป็นสีโทนเดียวสีซีเปีย
อืม
อาจจะอะไรประมาณนั้น <chuckles> ซื้อสีน้ำ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ซื้อซื้อหลอดเดียว
หลงไหลความเป็นซีเปียสีซีเปียอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป่องเล่นกีตาร์เนี่ยพี่คือว่าเวลาแต่งเพลงก็ใช้กีตาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นเครื่องอื่นด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมาเริ่มเล่นกีตาร์ได้ยังไงพี่คือแบบ
อืม
ตอนแรกเลยครับ คือเล่นกีตาร์เนี่ยมันเท่
อ่า
ใช่ไหม แล้วแบบเราเห็นเพื่อนแบบยุค
อืมอืม
ไอ้ตอนยุคผมตอน ตอนนั้นก็เคยจับ ๆ เล่น ๆ มาบ้าง แต่ก็ไม่คล่อง คือตอนเด็ก
อืม
ๆ เลยครับคือ
ครับ
ครับ
ผมเป็นด้วยความเป็นคาทอลิก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยได้เจอคนเล่นดนตรี ได้เจอคนร้องประสานเสียงใน อยู่ในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย
เรียนโบสถ์
บ่อย ๆ แต่เราก็ไม่ได้สนใจ
อืม
คือด้วยความที่เราเป็นเด็กอะ คือ
ครับ
ต้องเข้าวัดวันอาทิตย์อีกแล้วอะ
กอสเปลปัน
ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบเราหนีอะ
อืม
<chuckles> แบบ
อืมไม่ชอบ
เพราะว่าเด็ก เด็ก ๆ ก็ชอบเล่น
อืมอืม
ชอบไปเตะบอล ชอบอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่าอ่าไม่อยากเข้าโบสถ์
อย่างเงี้ยครับ แต่พอเริ่มโตขึ้นมาปุ๊บ <coughs> ยุคนั้นมันแบบจำได้เลยคือ More Than Words
อื
อ่
Extreme
ม
า extreme อ่าครับ
กำลังดัง
อืม
แล้วเพื่อนที่โรงเรียนก็แบบขนกีตาร์กันมากันทุกคนแบบเล่นได้แบบ
เพื่อจะมาเล่นเพลงนี้ประชันกันหรือเปล่าพี่
ซึ่งตอนเด็ก ๆ เราจะเป็น
เจ้าของเพลงชื่อดีโน่ใช่ไหม
อา <laughs> นี
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
โน่
นูโน่
แล้วยุคนั้นมัน มัน มันเท่มากครับ การแบบ
อืม
อืม แบบแชะเนี่ย
ใช่
แบบ
อ่า
เฮ้ยตบแล้วมีเสียงด้วยเว้ย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
เราก็ยังเฉย ๆ เตะบอล ม เตะบอล วาด วาดการ์ตูนมันกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ครับ
ปรากฏว่า ส่วน แล้วส่วนใหญ่เพื่อน ๆ ที่เล่นดนตรีก็จะเป็นหัวโจก ๆ กันหน่อย อะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับปรากฏว่ามันมีเพื่อนที่เป็นเด็กแบบเด็กหน้าห้องอะ
อืมอืมอืม
เด็กเด็ก เด็กตั้งใจเรียนอะครับ
เด็กเรียน
ครับ
เล่นได้เหมือนกัน
อื
อ่
ไอ้เราก็แบ
ม
า
บ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
อยู่เฉยไม่ได้แล้ว ถ้ามันเล่นได้เราก็ต้องเล่นได้สิ อะไร
อ่าอ่า
อ่
อย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
า เด็กเรียนก็เล่นได้
อ่า
คือขนาดแบบว่าเขาตั้งใจเรียน เขายัง เขายังแบ่งเวลามาเล่นดนตรีได้เสียงั้นน่ะ
อืมอืม
ถ้าอย่างงั้นเราก็ต้องทำได้เหมือนกันแหละ แล้วก็
ครับ
ตั้งเป้าเลยเล่นได้เพลงนี้เพลงเดียวพอ
อืม
เพื่อจะได้ไปจีบหญิงโรงเรียนข้าง
อ๋อ More Than Words เนี่ยนะ
<laughs> อ่า
ๆ ใช่ครับ แต่ว่าพอ แล้วปีนั้นก็ได้แต๊ะเอียมา
อืม
อ่าเป็นลูก เป็นลูกครึ่งคนจีน <chuckles> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าตาเอียมาแล้ว
อ๋อครับ
ได้แต๊ะเอียมา
อั่งเปามาแล้ว
พันหนึ่ง ตามมาตรฐานวัยรุ่นยุคนั้น
พันหนึ่ง
ครับ
อืม
ไปหลังกระทรวงเลยครับ กีตาร์โจโจ
โจโจ้
โจโจ้
โจ
อ่
อ่า
โจ้ อามันต้อง
อ๋อโจโจ้
า
ยุคนั้นมันต้องโจโจ้ ฟูจิยาม่า อะไรอย่าง
อ่า
อ่า
งี้ก็ได้ได้โจโจ้มา
ฟูจิยาม่าโจโจ้
หนึ่ง ตัว แล้วก็นั่งซ้อม นั่งซ้อม More Than Words อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับนั่งซ้อมจนเล่นได้
อืมอืม อืม
พอเล่นได้ปุ๊บ มันเกิดความสนุก
เขาเรียกว่าเกิดกิเลส
ครับ
ใช่ครับ พอแบบ พอ More Than Words ได้ปุ๊บ เฮ้ย ถ้าอย่างงั้นตอนนั้นแบบ Richard Marx Picking ง่าย ๆ ลองดูหน่อยสิ
อ่า
แกะหูเลย ไม่ ไม่เอาไม่เปิดหนังสือเพลงอะ อยากเล่นให้ได้เหมือนๆ
อ่า
นั่งเริ่มกรอเทป เล่นแล้ว
อ่าเข้าสู่วงจรเข้าสู่เขาเรียกเข้า
อ่าอ่
ใช่
สู่ว
า
นั่นแหละแล้วแบบ
งจร ถ้ามาอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยคือใช่แล้ว
เริ่มจะเป็นแวมไพร์ละเริ่มจะเป็นแวมไพร์ละ
ใช่ครับ เฮ้ย
<laughs> บ๊ายบายฮะ
อัสนีวสันต์ เฮ้ย ลูกโซโล่เท่เอาเริ่ม
อ่าอ่า
อ่า
จากง่าย ๆก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คราวนี้ลืมเลยเรื่องจีบสาว
เอาจริงเลย
เอาจริงแล้ว
เข้าถ้ำเรียบร้อย <chuckles> ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ คราวนี้ก็อยู่กับเครื่องดนตรี
ก็ชีวิตก็โอ้โหดำเนินมานะแต่งเพลงทำนู่นทำนี่มีประสบการณ์มาณปัจจุบัน
อืม
ครับ
นี้ทำอะไร เห็นได้ข่าวจะทำเกมญี่ปุ่น
<laughs> เกมญี่ปุ่นไอ้ที่เราดูคลิปกัน <laughs> โอ้โฮ เอาไว้ <chuckles>
<laughs> ไม่คือคือต้องคือต้องบอกว่าพี่ปองเนี่ยเปิดร้านมาเยอะมากไงพี่แล้วแบบว่า
อาทำ
เออ
ยังจะยังจะทำตรงนั้นอยู่หรือเปล่า
Pub and Restaurant
อืมอืม
ตอนนี้ตอนนี้
หรือว่า
Pub and Restaurant ไม่ได้ทำแล้วครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนมา ก็คือตัดสินใจ ตัดสินใจกลับมา กลับมาเต็มที่กับดนตรีใหม่อีกรอบ
อืม
ก็มาทำห้องอัดเล็ก ๆ จริง ๆ มันก็เป็นห้องอัดแบบ เหมือนโฮมสตูดิโอเนี่ยแหละครับ
อืม
แต่ว่าหุ้นกันกับเพื่อน ๆ อีก สาม คนรวมเป็น สี่ คน ชื่อ Spiderman
สบายเดอร์
ครับ ก็เป็นกลุ่มที่เอาไว้ทำเพื่อรับทำเพลงทั่วไปครับ ใคร จ้างทำเพลงโฆษณา หรือว่าค่ายเพลงจะค่ายไหนมาจ้างเรา
ครับ
อืม
ทำเพลง หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าน้อง ๆ ที่เขาเป็น Indie อยากทำเพลงแล้วไม่มีใครช่วยดูแล
ฮะฮะ
อะไรเงี้ยก็
อ่าอ่า ก็จัดสรรให้
ก็เราก็ดูแลให้ อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
ก็มาทำเพื่อเรื่องนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็ทำไปทำมาก็เหมือนเดิมครับ เลยเถิด
เลยเถิด
ไม่เถิดเอาจริงเอา
ก็ ทำเพลง
เอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
จริง ตอนแรกก็ทำเล่นๆเอาจริงอีกแล้ว
ทำเพลงใช่ เหมือนเดิมก็มาทำเพลงของเรากันเองบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็เลยเริ่มทำ กลายเป็นว่าทำเพลง ทำซิงเกิลออกมา ทำ เอ็ม วี กันเอง ทำอะไรกันเองออกมา เพิ่งออกมาเร็ว ๆ เนี่ยครับ
คือสรุปแล้วก็ยังหลงใหลในเสียงเพลงอยู่ณปัจจุบันก็ยังคลุกคลีอยู่กับวงการดนตรีแต่งเพลงแล้วก็น้องๆหน้าใหม่ๆที่เป็นอินดี้ทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยอืมก็ก็ยังยังเดินทางเส้นนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะ
<laughs> ครับแล้วถ้าเกิดจะติดต่อพี่ปองนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับพี่แบบว่าจะตามผลงานอะไรเงี้ย
ตอนนี้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยกัน อะ Social ก็น่าจะง่ายที่สุดแล้ว
อาครับ
ครับ
ถ้าเป็นเฟซบุ๊กก็เข้าไปเจอได้ที่ สอง แฟนเพจครับ ถ้าจะมาคุยกับผมก็ที่
อือๆ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ปิงปองศิรศักดิ์ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่
อืม
Spiderman จะมาพูดคุยหรือปรึกษาอะไรเรื่องเพลงก็
ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วี อาร์ สไปเดอร์แมน
อืม
อืม
สไปเดอร์แมน ก็คือเป็นคำพ้องเสียงนะ เหมือนจะเป็น Spider-Man ไม่ใช่
ครับ แต่จริง
สบายดีเด้อ
ๆ
อะไรเงี้ย เป็นคำพ้องเสียง
ใช่ครับ
เอา ข เอาอีสานมาเล่น
ใช่ครับ
สาลาวมาเล่น โอเค
ใช่ครับ
แจ๋วเลยถ้าใครที่ติดตามพี่ปองอยู่นะครับก็เข้าไปดูก็ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปองมาก
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
เลยนะครับ ที่มาแชร์เรื่อง
ครับ
ขอบคุณนะคร
ราวกับพวก
ขอบคุณ
ับ
เรานะครับมาให้ความรู้เราด้วยวันนี้
เช่นกันครับ
ขอให้
ขอบคุณมากครับ
เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้สมพรปากครับพี่
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ
หมดเวลาจริงๆ
ใช่ครับแสงหมดแล้วด้วยมืด
ใช่
แสงหมด
ตื้อๆเลย
มืดเลย
ก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับรายการจั๊กกะดาทุกวันอังคารเวลาหกโมงครึ่งเวลาดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ
สบายสบาย สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับ
บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจบทเพลงที่เป็นดังคำสัญญาว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไปให้เพลงผูกพันสองใจนานเท่านานเพลงที่ได้ยินคงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไปเพลงจากหัวใจ